ปู่จ๋านลองไมค์อัปเดตอาการหลังป่วยหนักเข้า ไอซียู เรียกว่าป่วยรับสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยทีเดียว สำหรับแรปเปอร์รุ่นใหญ่ปู่จ๋านลองไมค์หรือพิษณุบุญยืนซึ่งต้องพักงานกระทันหันหลังจากที่มีอาการปวดศีรษะมีไข้สูงมีผื่นแดงขึ้นเต็มร่างกายมีแผลในช่องปากมีน้ำมูกเจ็บคอและไอรุนแรงซึ่งสุดท้ายแพทย์ได้ตรวจแล้วพบว่าเป็นโรคหัดต่อมาปู่จ๋านได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กหลังป่วยหนักจนต้องเข้า ไอซียู ระบุข้อความว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผมออกกำลังกายอย่างหนักทั้งวิ่งทั้งเวทหวังลีนหุ่นใช้เดือนเมษายนตัดแป้งตัดน้ำตาลกินน้อยลงแถมนอนหกโมงเช้าทุกวันเพราะโหมทำอัลบั้ม ตื่นได้ก็ไปถ่ายคลิปทุ่มสองทุ่มเข้าฟิตเนสต่อกลับบ้านทำอาหารไลฟ์สดทำเพลงบินไปคอนเสิร์ตไปกลับวนแบบนี้จนถึงจุดที่ภูมิต้านทานตกนี่แหละคือเหตุปัจจัยด้วยความประมาทล้วนๆจึงทำให้ป่วยหนักต้องมานอนโรงพยาบาลในชีวิตนี้นอนโรงพยาบาลครั้งแรกในภาพลักษณ์คนอาจมองว่าผมขี้เมาแต่ใครรู้จักตัวจริงผมผมไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ผมก็ตั้งคำถามว่าเพื่อนๆที่ดื่มเหล้าทำไมเขาไม่ป่วยมานั่งวิเคราะห์เพราะเขาเหล่านั้นไม่ตึงเครียดกินเหล้าเสร็จกินกับแก้มแบบสารอาหารครบถ้วนต่างจากผมที่ไม่กินนั้นนู้นนี่กินเหล้าเสร็จร้องรำทำเพลงต่างจากผมที่ต้องใช้ความคิดจนปวดหัวกินเหล้าเสร็จแล้วนอนต่างจากผมที่ไม่หลับไม่นอนวันนี้จึงได้รู้ว่าตัวเองตึงเกินไปตึงจนเกือบจบชีวิตมันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ ในการใช้ชีวิตของผมมันไม่ใช่เวรกรรมอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเกิดตามเหตุตามปัจจัยชีวิตเป็นสิ่งมีค่ากว่าทรัพย์ใดทั้งหมดชีวิตคือการเรียนรู้ขนาด สามสิบห้า ปีแล้วยังหลงทางขอบคุณการป่วยครั้งนี้ได้อะไรเยอะเลยขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจขอบคุณพี่ดอนที่คอยจัดการเรื่องราวต่างๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอบคุณหมอแพทย์พยาบาลและขอบคุณตัวเองที่ทำประกันสุขภาพ ซึ่งทางด้านผู้สื่อข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ออนไลน์ได้โทรศัพท์สอบถามกับผู้จัดการ เบื้องต้นทราบว่าเนื่องจากวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ปู่จ๋านมีอาการปวดศีรษะมีไข้สูงมีผื่นแดงขึ้นเต็มร่างกายมีแผลในช่องปากมีน้ำมูกเจ็บคอและไอรุนแรงจึงเข้าพบแพทย์ผลวินิจฉัยพบว่ามีอาการค่าข่ายโรคไข้เลือดออกผื่นสงสัยโรคหัดแพทย์จึงสั่งแอดมิดด่วนเพื่อทำการเจาะเลือดตรวจเชื้ออย่างละเอียดและเข้ารับการรักษาตามขั้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสิบเจ็ด ปู่จ๋านได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม แอท พี เอ็ม ซี ดอท ปูจาเพื่ออัปเดตอาการระบุข้อความว่าฟื้นคืนชีพละครับผลเลือดคือเป็นโรคหัดนี่ขนาดโรคหัดยังเล่นเอาครูแทบตายถ้าโรคอาชีพคงหนักกว่านี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ